สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นาริตะจะไปขึ้นเรือดำน้ำครั้งแรก มาขึ้นเรือดำน้ำเกาะมันดีฟพี่น้อง เราจะพาไปชมนะครับพี่น้องบรรยากาศใต้น้ำใต้พิภพของเรือดำน้ำที่มันดีฟนะครับพี่น้อง เจ้าเคยได้ยินข่าวมันบ่เรือดำน้ำบ้านเฮามันบ่นี่แหละเรือดำน้ำของแท้บ้านนี้ เจ้าจะเห็นว่าเรือดำน้ำจริงๆแล้วเป็นยังไง
Just straight over there, okay?
โอเค
อุ้ยน่ารักมากเลยอะกอกี เอาเบโอเค
โอเค ต้องรอก่อน อุ๊ยแต่เห็นน้ำข้างล่างอ่ะ
Can you give me a slipper here? Yeah.
รองเท้าเหรอ
Okay.
แอนโก
Watch your head, yeah? Watch your head, okay?
Yes.
Yes, here's the cap.
ว้าว
Watch your head, okay?
อุ๊ยเห็นนะอ๋ออ๋อ โอ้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 
โอ้โห
ถ้าขยับไปอีกถ้าขยับไปอีก
เห็นอะไรเนี่ย มีแค่นี้แหละ ก็มีแค่สามเขาดูกันเลยเหรอ
เอาเนี่ยมาก่อน
เดี๋ยวไปไหมล่ะ
อืม
ได้เราหยดมาอีกได้
ว้าว
เดี๋ยวเราก็อุ๊ยดูปลานีโม่นาริตาดูนู่นดูนู่น ปลานีโม่เต็มเลยอ่ะ นี่มันจะมา อุ้ยพี่น้อง อุ้ยลึกมาก อุ้ยปลาเยอะมากเลยนาริตา ฝูงปลาแบบปลา โอ้โห แม่เรียนโยกวะเนี่ย แม่เรียนโยกวะเนี่ย
วิปลาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหนาริตาดูสิดูใกล้สิ ได้กล่องเห็นบอกเห็นเปล่าพี่น้อง
เห็น
โอ้โห
Huh? No, it's smoking, but it takes big time
เอาเรื่องที่อยู่เป็นแน่แท้
to cool down.
ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำกันนะ
ไอ้ตาดูโอ้โห เข้าปากอะไรแบบนี้
แต่ยังมาหนูประกล้าศลงไงอ่ะพี่กล้าลงไหมล่ะ
แอบน่ากลัวอยู่นะ
แอบบินหัวแล้วนี่
ไป ปลาหน่อยปลาแห้งเลยล่ะหนึ่งน้อยปลาที่ปลาซิ่วนี่
กันนั่นละ
Yeah, they will be seen from this side.
อุ้ยอยากกินปลาน่ะ หิวไหม หิวไหมคะ หิวไหมคะ อุ้ยอยู่ฝั่งนี้สิ แค่อยู่ใส่ลงที่ลงแดนแล้วล่ะ โอ้โห ราคาอะไรประมาณอย่าง อันนี้คือปะการังนะครับทุกคน ปะการัง
สวยมาก
อะไรนะ ปลาเยอะมากแบบ อยู่ใต้ท้องเรือดำน้ำอ่ะ
ปะการังสวยมาก
สวยเวอร์มันเห็บเลย นายแต่เห็นปลาเยอะไหมคะ อยากกินปิ้งปลาเข่งไหมคะ <laughs> อยากกินปิ้งปลาขอไหมคะ
โอ้ยอยากดูปะการังใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่มาก นาริตา ดูร้องเพลงอะไรนะไปดูปะการังยังก่อนพี่ยังก่อนพี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเลไปดูปะการังใช่ไหมคะ
เอ็มผิวน้ำด้วย
โอ้โห บ้านเราน่าจะมีเรืออย่างนี้เนาะพี่เลื่อนปะหรือมีอยู่ ตอนนี้บินไม่ได้บินกับไม่ได้บินกับเรือนะบินกับน้ำมัน กินน้ำมัน
ปลาหน่อยไหมล่ะ เนี่ยมันสอดค้างไง